สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ Off road Camping Cooking Lifestyle วันนี้ผมมีทริป เข้าไปเที่ยวกระหังนะครับ วันนี้เราใช้เส้นทางเดิมนะครับ หุบกระหังเนี่ย ถ้าใครมาหุบกระหังเนี่ยใช้ผมแนะนำนะครับ ใช้เส้นทาง เขื่อนปานนะครับ เข้าทางเขื่อนปานขึ้นทางเขาเจ้านะครับ จะใกล้นะครับ แต่ถ้าเผื่อ คนที่มาจากกรุงเทพก็ขึ้นทางป่าละอูนะครับ ไม่ต้องวิ่งมาที่ปรานบุรี ถ้าวิ่งปานปรานบุรีก็จะไกลอีก
นี่ครับเราก็จะผ่านสี่แยกปราณบุรีนะครับ ใช้เส้นทาง นี่ครับเลี้ยวขวา เข้า เขื่อนปราณบุรีนะครับ เส้นทางนี้จะ ใกล้นะครับถ้าเราไปปามมาไป หุบกระหังไปผา ผาด่างนะครับหุบผาด่าง เข้ามาปุ๊บเนี่ย เอ่อแนะนำให้ แวะซื้อของเซเว่นนะครับจะมีเซเว่นอยู่ วิ่งขึ้นทางเขาเจ้ามานี่ครับขวามือของผมก็จะ เป็นเขื่อนปราณบุรีนะครับ นะครับเราก็จะเลาะเลาะเขื่อนปราณนี้ครับ เส้นทาง เนี่ยครับเป็น ถนน ยางมะตอยนะครับเป็นถนนดำแล้วก็สลับกับ คอนกรีตนะครับ นี่ครับสองข้างทางก็จะเป็น ป่ายางมั่งป่า ปาล์ม นะครับสวนปาล์ม สวนไร่สับปะรดอะไรอย่างเงี้ยครับ สองข้างทางก็จะ เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เนี่ยครับเราก็จะวิ่งเลาะ เขื่อนปราณบุรีมาเรื่อยๆนี่ครับจะสลับกันนะครับถนน ยางมะตอยกับคอนกรีตนะครับจะสลับสลับกันอยู่นะครับ วิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะ ถึงตัวเขาเจ้าแล้ว นี่ก็คือ เอ่อเป็นสะพานแรกนะครับสะพานแพรกแห้งนะครับ แล้วก็จะมีรีสอร์ทอยู่ตรงนี้นะครับรีสอร์ทนี่ เอ่อรีสอร์ทเนินหัวใจนะครับเป็นมีจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับตรงนี้มีจุดกางเต็นท์ด้วย นะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับมีคลองน้ำไหลผ่านด้วยนะครับ
เป็นจุดกางเต็นท์ โอ้น้ำน้อย นี่ครับเราวิ่งขึ้นมานิดเดียวก็จะเจอนี่แหละครับ บ้านพักเนินหัวใจนี่ครับ บรรยากาศสุดยอด ริมน้ำนี่น้ำใส
ครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อ สะพานนี้มีจะมีอยู่สามช่วงนะครับ นี่ครับช่วงที่สามนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ เป็นสะพานข้ามคลองนะครับ เอาไว้เวลาหน้าน้ำนี่โอ้โห ถ้าไม่ได้สะพานสูงนี้จะข้ามน้ำลำบากนะครับ เกษตรกรก็จะเอาพืชผล ออกไปขายตลาดลำบากนะครับก็ต้องใช้สะพานนี้สูงเสร็จเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับ เราวิ่งเข้ามาก็จะ เข้ามาเรื่อยๆก็จะเนี่ยครับเป็นสวนยางนะครับสลับสลับกันนะครับ ช่วง
แยกที่จะไป ป่าหมากแล้ว มันเป็นสามอำเภอติดต่อกันเลยนะพี่ ซ้ายมือเนี่ย ขวามือเป็น เอ่อโรงเรียน ศูนย์ ศูนย์เด็กเล็กท่าไม้ลายที่ผมเคยมา ทำ กิจกรรมวันเด็กอ่ะ
ทางไปป่าหมากซ้ายมือสิบสองกิโลนี่นะ
ใช่พี่เห็นไหมจุดจุดไอ ไอหินมันมันยังบอกอยู่มีอะไรบ้างเนี่ย ตำบล สามร้อยยอด อำเภอ หัวหินกับอำเภอปรานบุรี
ต้องแบกกันตรงนี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็นู่นแหละครับป่าหมาก
ครับหลังจากเรา ผ่านแยกเข้าป่าหมากเสร็จแล้วเราเลยมาแล้วครับเลยมาก็ขวามือนี่ครับเป็นโรงเรียนตชดบ้านแพรกตะคร้อนะครับ ติดกันก็เนี่ยครับเป็นโรงเป็นวัดนะครับ วัดแพรกตะคร้อเนี่ยครับขวามือเนี่ยครับ ซ้ายมือตรงข้ามวัดก็จะเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ของแพรกตะคร้อนะครับ ด้านหน้าที่เราจะเห็นนี่ก็คือ ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดนัดพบกันเลยนะครับเป็นสามแยกแพรกตะคร้อนะครับสามแยกใหญ่ นะครับเส้นทางนี้ครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็นู่นเลยครับจะไปนู่นเลยคลองใหญ่คลองน้อยป่าละอูทางนู้นเลยครับ ถ้าเราตรงไปเนี่ยก็จะเป็น เนี่ยครับสามแยกแพรกตะคร้อสามแยกใหญ่นะครับ จุดนัดพบเราก็บริเวณตรงต้นนี้ครับต้น ต้นกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับใช่หรือเปล่า ต้นใหญ่ๆนี่ครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นพัดใบ ตอนนี้จะล่มเลยนะครับเนี่ยครับเราจะมารอเพื่อนๆกันอยู่ตรงนี้เพื่อจะเข้าไปหุบกระฮัง นะครับเนี่ยครับหุบกระฮังถ้าเราตรงไปก็จะนู่นเลยครับน้ำตกแพทะคอ นะครับเราวิ่ง จากสามแยกแพรกตะคร้อวิ่งมานิดเดียวนะครับเลี้ยวซ้าย ก็จะเข้ามา ตัว หุบกระฮังนะครับแล้วก็หุบผาด่าง หุบผาด่างนี่เป็น จุด กางเต็นท์ อันใหม่นะครับ คลองแรกก็จะเจอแล้วนะครับเป็นเส้นทางเดียวกันนะครับพอคลองแรกก็จะเป็น หุบผาด่างเป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันครับ ข้ามคลองไปอีกสี่ คลองที่สี่ก็จะเป็น หุบกระฮังแค้มป์นะครับ ถ้าเผื่อเราเลยเข้าไปนี่ก็นะครับเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับเพื่อนๆออฟโรดก็ นะครับเข้าไปเล่นน้ำทางนู้นโอ้โหไป สิบหกคลอง น่าจะเกินแล้วครับ เนี่ยครับพอเราวิ่งเข้ามาปุ๊บก็จะเจอหมู่บ้านปากกยอนะครับ ผ่านจากหมู่บ้านปากกยอก็เนี่ยครับ เส้นตรงนี้ก็จะเป็นสวน ไร่สับปะรด นะครับไร่สับปะรดนะวิ่งมา นิดหนึ่ง พอหลุดจากไร่สับปะรดมาก็จะมา เจอ เนี่ยครับบริเวณทางเข้าหุบกระหังและ บริเวณทางเข้าหุบผาด่าง ก็คือเส้นทางเดียวกันนะครับ หุบผาด่างนี่จะถึงก่อนนะครับคลองแรกเลย ถึงก่อนซ้ายมือ หุบกระหังแค้มป์ก็จะ ไปคลองที่สี่ครับข้ามคลองที่สี่จึงจะถึงนะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ
โอ้ พี่ต้องชิดชิดขวาเลยนะ ค่อยๆชิดขวามาเลยนะพี่
ฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวนะพอถึงฝั่งนู้นแล้วเปิด number ให้ผมหน่อยนะ
จับจับจับ
นะครับเรา ข้ามคลองแรกมาแล้วนะครับ เส้นทางนี้ครับซ้ายมือนี่ก็จะเป็น หุบผาด่างเป็นลานกางเต็นท์อีก จุดจุดหนึ่งนะครับเนี่ยครับมีเพื่อนๆออฟโรดที่เข้ามา จับจองบริเวณกางเต็นท์กันเนี่ยครับ พื้นที่ ติดน้ำเหมือนเดิมนะครับติดน้ำเหมือนกันนะครับ วันนี้ที่เรามานี่โอ้โหเพื่อนออฟโรดนี่เยอะมากนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็น คลองสองแล้ว ตอนแรกผมนึกว่ารถ เอช อาร์ วี เนี่ยมันจะ ขับเคลื่อนด้วยสี่ล้อแบบ full time นะครับ ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ
โอ้วันนี้ หุบกระฮังนี่ผมว่าหุบกระฮังป่าแตก รถออฟโรด เยอะมากครับ นี่ผมพา เพื่อนมาที่คลองสองเองครับ ไม่รอด เอช อาร์ วี นะครับ ผมนึกว่าเป็น วิ่งเอ่อ full time ตลอด วิ่งสองล้ออย่างเงี้ยครับ ต้อง เลี้ยวกลับครับ เดี๋ยวเราไปปักเต็นท์ที่ คลองแรกนะครับ มีลานกางเต็นท์อยู่นะฮะ โอ้ ร้อนกันนะเนี่ย อันนี้คลองแรกนะ หุบผาด่าง เป็นจุดกางเต็นท์ ทางเลือกใหม่ของคนชอบกางเต็นท์นะ วิวบรรยากาศก็ตอนนี้นะ ก็ที่ผมดูดูอยู่ มีทางนู้น ทางนู้น ทางนู้น เลือกเอา แต่ติดคลองกันนะ ธรรมชาติ
เนี่ยครับ บริเวณ ลานกางเต็นท์ของ หุบผาด่าง เยอะมากนะครับเนี่ยครับ คลอง ธรรมชาติ นะครับ เลือกเอาเลยนะครับอยาก จะกางตรงไหนเนี่ยครับ
ล้อกลางได้ครับไป เดี๋ยวล่นเอา เดี๋ยวล่นเอา
ตอนนี้เรา ปักหลักตรงนี้นะครับ เรื่อง เลือกสมรภูมิตรงนี้แหละ เรียบร้อยแล้วก็ปัก นี่ครับตอนกลางวันนี้ลมแรงมากเลย ลมเย็นนะครับ บริเวณลานจุดกางเต็นท์นี่ก็จะเป็น เอ่อ เขาปลูก มีสวน เห็นที่เห็นนะครับมีมะม่วง มีพืชเยอะนะครับ เนี่ยครับเป็นกฎระเบียบ เนี่ยครับเลือกเอาได้เลยนะครับจะกางตรงไหน นะครับ ตรงนี้ก็มีครับใต้ต้นลำไยเลย นี่คือสภาพ รวมๆคร่าวๆนะครับ บริเวณ นี่ครับ หุบผาด่างนะครับ ลานกางเต็นท์นะครับ นี่ครับ นี่ครับลมโชย สุดยอดเลยครับ ลมนี่แบบโอ้โหปูเปนี่เพลินๆนี่หลับเลยนะ ชิลมากครับ
พอมันลึกเสร็จปุ๊บพี่ก็ใส่ข้าวไป
นี่
อืม
ปุ๊บใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งอ่า
นึ่งเลย อ่า
เขาเรียกว่านึ่ง
อ่า
พี่ก็ อันนี้ก็ใส่น้ำไปด้วย
ครับ
ก็ใส่ลงไปปุ๊บปิด
อืม
มันเหมือนนึ่งขึ้นมา
ใช่
ไม่มีไหมพี่
อืม
จริงยังไงก็ไม่ไหม้
อืมถ้าไม่ทิ้งไม่ไหม้
<laughs>
ครับ
ที่อยู่จังหวัดน่านเนี่ยเขาปลูกเอง
ครับผม
มีโรงคั่วเอง
อ๋อ
มาจากน่าน
ครับ
ที่สำคัญมีอร่อยด้วย
อร่อยครับ อันนี้ ออร่อย
<laughs> นี่อร่อย
อ๋อ
อ๋อยอ
อย <laughs> โอเคนะพี่ได้ครับ
เออลองดูลองดูอัน
เห็น
ครับ
นี้เป็นคั่วกลางนะถ้าสนใจ
มีกาแฟสดขายใช่ไหม
คั่วกลาง
ก็เ
อ๋อ
ค่ะ
ออลองดูลองดูเออ
ได้ครับผม เดี๋ยวต่อไปถ้าผมมี มีทำพวกกาแฟอะครับ ผมว่ามีมีบาร์กาแฟอยู่ว่าตั้งใจจะ
ได้
อ้าวเหรอเห็นมีป้ายแล้ว
ทำนะครับ ถ้าว่ามีเดี๋ยวผมติดต่อเข้าไป
ดีเลยดีเลย
เอ่อ
แล้วเดี๋ยวผมจะมาบ่อยๆเพราะว่าเพราะว่าผมอยู่ที่นี่แหละอยู่หัวหินเนี่ย
ครับ อ๋อ
พี่ลองกินดูแล้วนี่โอเคแล้วนะ
อ๋อ ครับ
เออ
อ่าลองดูนะ
อ๋อ
ผมเที่ยวที่นี่มาโอ้โหประมาณได้ยี่สิบปีแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
เที่ยวที่หุบกระหัง เที่ยวนี่
อ๋อเข้า วิ่งเข้าไปงี้ประจำใช่ไหมพี่?
โอ้ย
อ๋อ
ถ้าสมัยก่อนยี่สิบปีนี่ก็
อ๋อครับ
คลองสี่คลองสี่คลองห้าไม่เกินคลองเจ็ด
<chuckles>
อยู่แค่นั้นแหละ
อ๋อ ครับ
ไปไหนไม่ได้แล้วโอ้โหมันโหด
ไม่ได้แล้วนะ ทาง ทางตั้งแต่คลอง หก คลอง เจ็ด ไปก็จะค่อนข้างจะลำบากแล้วครับ
ใช่ ใช่ พี่พี่เล็กก็ทำเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะเนี่ยสายโรยเนี่ยโอ้โห
อ้าวเหรอครับ พี่เล็กช่องอะไรครับ?
ผมผมไม่ก็ได้ทำนะ
อ่า
อ๋อ
ต้องต้องชวนฮันฮันเน่มา
อ่าอันแน่
เออ
อืม
อันแน่ออนทัวร์
เออ
ครับ
ถ้าถ้าเราไปติดตามฮันเน่ออนทัวร์นี่โอ้โหกี่แสนแล้วพี่
ฮั่นแน่เหรอครับ?
เกือบล้านแล้ว
เกือบล้านแล้ว
อ๋อ
ฮันเน่ออนทัวร์
ฮัน
อันอัน
ฮั่นแน่ อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ?
อ๋ออ๋ออ่า
อ๋อ
อ่า
แต่เหมือนเคย เคยเห็นนะ ฮั่นแน่
ใช่เขาสไตล์ก็จะ
ให้ดู
ส
ออนทัวร์
ที่
ส
ครับ
สไตล์ สไตล์แบบไหนอะ jungle
ท่องเที่ยว
จังเกิล
เออท่องเที่ยว แอล
หนูหนู
แอดเวนเชอร์อา
ทางนู้นนะจะไปทางทางทาง
ครับ
ทางเอ่อเหนือทางนู้นน่ะนี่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 
อืม
เนี่ยรุ่นใหม่ ไม่ใช่นะ
นี่ไง
อ๋อ ครับ ฮั่นแน่ออนทัวร์
เออเนี่ย
อา เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมครับเอา เอา เดี๋ยวผมจะไปกดเข้าไปดูนะ
ใช่เพราะว่า
โอเคได้เดี๋ยวไป
ตอนพี่เล็กไปเที่ยวไปไปเที่ยวไหนนะที่ตอนตอนตอน
ไปรักษา
อ่าเนี่ยไปรักฐาน
รักขานยังไม่เคยไปเลย
นี่ไปรักษาข้างนอก
ข้างบนน่าจะสวยอยู่นะครับ
เออ
ทางภาคเหนือนะ ผมไปมาแค่สุดแค่โคราชเอง ไม่เคยขึ้นไปเหนือเลย
อืมลองดูต้องลอง
ตอนนักการเริ่มเริ่มเล่นช่องใหม่ๆ นี่คนนี้นะ
อ๋อ
ใช่
อืม
เนี่ยโอ้โหนี่ก็
เออใช่
ยอดนะขอที่ซื้อ
อ๋อ พี่
ลองดูครับลองดู
ครับ ครับ
ได้มาบ่อยๆผาด่างเอ
ครับ ครับผมหุบผาด่างครับก็คือเอ่ออยู่ตรงที่หมู่บ้านแพรกตะคร้อครับอยู่คลองที่หนึ่งนะครับผม
อ เออ เออ
ครับผมตรงนี้เรา
หรือหรือง่ายๆก็คือทางเข้าหุบกระฮังแต่เป็นคลองแรก
หุบกระหังใช่ คลองแรกเลยครับผมขึ้นมาถึงเลยครับ
เออ เออรับรองได้โอ้โหบรรยากาศนี่สุดยอดมี
ครับ
แม่น้ำล้อมรอบ
ล้อมรอบเลยครับมีลำธารน้ำตกเล็กๆให้เล่นครับ
เอ อ ใช่แล้วก็มีมีมีจุดกางเต็นท์หลายจุดด้วย
ใช่ครับ
อืมที่ที่ผมเห็นนี่มีหลายหลายจุดนะเออ
ครับ
มีที่เล่นน้ำเลย
เออมีที่เล่นน้ำแล้วแล้วแล้ว
ครับ
หลากหลายสไตล์เออใครชอบ
ครับตามสไตล์
ปักเต็นท์ตรงไหนก็ได้เลย
ตามสบายเลยใช่ครับผม
เออค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายก็ถ้าเป็นรายหัวนะครับก็คือหนึ่งร้อยบาท
อ่ะ
ต่อต่อหนึ่งคนหนึ่งคืนครับผม
หนึ่งอ๋อหนึ่งคืนอ๋อ
ครับ แต่ถ้าว่าเอ่อบางบางบางคนเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะเงี้ยครับเขาต้องการเป็นส่วนตัวเขาก็จะเหมาลานเหมาลานเราก็จะปิดลานตรงนั้นให้ให้เลยครับผม
อ่าฮะ อืม อ๋อเป็น private ของเขาเลยเอ
ไป private เลยครับผมก็คือจัดกิจกรรมได้เต็มที่ครับตรงนั้นก็คือแบบเอ่อบางทีบางคนเขาต้องการใช้เสียงใช่ไหมครับ
อ เออ อ่าฮะ
หรือเขาจะเอ่อทำอะไรที่เป็นกิจกรรมในคณะเขาเงี้ยก็คือไม่มีข้อจำกัดอะไรครับ
อ่าอ๋อ ใช่ใช่ไอ้ที่สำคัญผมเห็น มีห้องน้ำที่โอ้โหสวย
สวยครับ
สะอาดด้วยอืมที่ผมแอบดูแล้วเอ
ครับผม ขอบคุณครับผมเดี๋ยวอนาคตเราจะมีเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งหลังครับอยู่ตรงตรงตรงนี้พอดี
เออ ใช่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 
จะได้รองรับลูกค้าได้มากขึ้น
เออ โอเค
ครับผมไงก็ฝากด้วยครับ <chuckles>
ไงก็ อืม โอเคครับผม
ไงก็ จองทางผ่านทางเพจได้นะครับ
อ้าวผมนะ
ครับผม
เพจชื่อ
เพจก็คือเพจหุบผาด่างครับผมเข้าไปที่
อ่า
Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์ช่องค้นหาว่าหุบผาด่าง
อ่า อ๋อหุบผาด่างนี่ขึ้นเลย
ขึ้นเลยครับผมก็สามารถ
เออแล้วทางไลน์อ่ะ
ทางไลน์ทางไลน์ตอนนี้ยังไม่มีครับเป็นเป็นเป็นไลน์ส่วนตัวก็คืออ่าเบอร์ตามหน้าเพจเลยครับ
อ๋อ อ๋อฐานะเพจนี่ขึ้นเลยอ๋อ
ตรงนั้นก็สา ใช่ครับครับผมก็จะขึ้นเป็นเป็นไลน์เลยครับตรงนั้น
อืม
ครับสามารถทักทักได้ทั้งช่องทางไลน์แล้วก็ช่องทางเอ่อเพจ inbox เพจครับ
อ่าถ้าให้ดีนี่คือคือเข้าไป inbox บอกว่าเออ
inbox นะครับผมล่วงหน้าผมจะได้จัดเตรียม
เราจะมากิน
อืม
สถานที่ให้
อ่า
รองรับ
อืม
ก็คือเราจะเน้นในเรื่องของเอ่อความสงบเป็นหลักครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่นะมามาเสพบรรยากาศเสพธรรมชาติงี้ต้องนะเงียบเงียบ
พอรู้ว่า <chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ ตามมันแต่ละฤดูกาลไม่เหมือนกันครับผมก็คือถ้าถ้าเป็นทั่วๆไปนะครับก็คือกลางวันก็คือจะจะมีแดดร้อนปกติเนี่ยครับบนเขาแต่ก็จะมีลมพัดมาทั้งวันนะครับตลอดทั้งวัน
อืม อืม อืม
ส่วนเวลากลางคืนก็จะเป็นอากาศเย็นครับแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็คืออากาศจะหนาวก็คือค่อนข้างหนาวเลยก็คือจะหนาวประมาณล่าสุดของปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ตอนต้นปีก็สิบสี่องศาครับสิบสาม
อืม ใช่ ใช่
สิบสี่องศา
อืมโอ้โหได้อยู่นะ
อืม
เป็นเป็นเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยบางบางทีก็อาจจะน้อยกว่านั้นนิดนึง
อืม โอ้ อ่ะยังไงก็ใครสนใจชอบ แคมปิ้งแนวธรรมชาติก็เนี่ยครับหุบผาด่างเป็นทางเลือกนะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
นะคะ
ครับครับ
ผมขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ
ฝากกาแฟ
<laughs>
<laughs>